มามามาเรามาต่อกับสี่ด่านที่เหลือกันดีกว่า ถ้าคุณคิดว่าเห็นผมขยันลงคลิปบ่อยๆ คุณคิดผิดแล้ว ช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่ผมว่างจัดไงล่ะ ก็เลยลงคลิปบ่อย หรือไม่ผมก็เหงาจริงๆนั่นแหละ ผมเลยลงคลิปอย่างเดียวเลย ถ้าช่วงไหนคุณเห็นว่าผมผมไม่ลงคลิปเลยแปลว่าช่วงนั้นแหละที่ผมไม่อยากทำอะไรจริงๆ อยากขี้เกียจอย่างเดียว โอ้โห จงจำไว้ด้วย อย่าคาดหวังกับผม ไม่งั้นคุณจะผิดหวัง โฮโฮโฮ ผมบอกคุณแล้วนะ ผมบอกคุณแล้ว ถ้าคุณไม่ฟังผม ผมไม่ผิด เพราะผมบอกคุณแล้ว ว่าอย่าคาดหวังกับผมมันนะ อย่าตามไปซะ Let's go people ไปกันไปกัน โกเดมาเซีย โฮโฮ หาน้องล้ำตัวเขียว นายแพ้ไฟงั้นเหรอ เอาน้ำแข็งไปแดก อย่า โอ้โห Overkill เลยเหรอ ง่ายไปเปล่าเนี่ย ย่านายก็แพ้ไฟอีกกันเหรอ นกนี่ ไปเลย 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 ฮู้ฮู้ ฮู้ว้า ง่ายๆ easy สบูด ไป let's go ดันสิบสี่ อือหือ นายก็แพ้ไฟอีกแล้วงั้นเหรอ น้ำแข็งไปกินไป อ้าวนี่ไปไหนเหมือนกันไปไปตายไปซะ นายมีสิทธิ์อยู่นี่โฮโฮ โอ้โหโกสลา โคเลมสลามงั้นเหรอเป็นไอเดียที่เจียเนี่ยสุดๆเลยครับผู้สร้าง อู้นายจะตายแล้วเนอะ ให้ช่วยไหม ช่วยเลยหรือ ช่วยข้ามึงไง ตายตายซะ Easy ไปดาวสิบห้า เวลอัพด้วย คุณก็รู้นะผมไม่ว่าผมจะอัพอะไรนะ ฮู้ฮู้แอคแท็ก การโจมตีที่สุดคือการป้องกันที่ดีที่สุด ฮ่าฮ่า ดาวสิบห้า อ่าสลามอีกแล้วอย่าแหยงว่ะ ในเมื่อแกเป็นสลามแกแกก็เอาน้ำแข็งไปแดก ตูม Overkill Easy อ่าน้องสลามตัวเล็กงั้นเหรอ อ่าให้อยู่รอดสักหน่อยแล้วกัน แต่อีกไม่นานหรอก อยู่ จะตายแล้วจะตายแล้ว ไม่นะน้องสลามจะตายแล้วเออ โอ้โหน้องกำลังจะตาย เยอะ Overkill อ่า ง่ายโง่ สนใจตายแบบโอคิวเปล่า สนใจสินะโอเคตาย ที่จะถ่ายกำลังทำอยู่ โอ้สองร้อยโอเคมามามา เนี่ยงูจริงๆเลยเมื่อไหร่จะเจอยังไงเนี่ย ก็เจออย่างนี้ไงลูกฮู้ฮู้ โอ้ไม่ได้อยู่ โอ้โหสองร้อยกว่าเลยงั้นเหรอเติมไปซื้อ ว้าว อ่าจบแล้วเหรอง่ายยังอ่ะ โอเคงั้นคลิปนี้ก็มีไว้แค่นี้ละกันป้าบาย อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง อ่า เนี่ยขอดูหน่อย โอเคไม่มีแล้วแค่นั้นแหละบายละรอบสอง อ่า